นี่ล่ะว่าวเครื่องบิน B2 พี่แอ๊ดว่าสิหาถุงดำเนาะพี่แอ๊ดเนาะ มาคลุมอีกเนาะ
เออ แม่น
แฮงสิคือแฮงละบาด
ถุงดำมาคลุมหลังมัน
คลุมหลังนี่แฮงคือละบาด นี่ตอนนี้กำลังตาบแล้วพี่น้อง โอ้ เบิ่งด้านหลังบัดนี่บ่พี่แอ๊ด ด้านหลังมัน
ติดดาว
โอ้ ติดดาวพร้อม โอ้ ติดดาวของสหรัฐเลย อาติโท มาครับผม บัดมาเบิ่งว่าวเครื่องบินพี่แอ๊ดพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะ ลำที่สองลำนี่ โอ้ย เครื่องบินรบลำนี่เล่า แบบงาม โอ้ย มีครีบทั้งข้างอีก อาด แบบงามครับผม โอ้ย หลังจากลำแรกหัก พี่แอ๊ดสร้างลำที่สองขึ้นมาบาด แฮงไฮเทคกว่าเก่าบาด โอ้ย งามครับผม รอลมเทสเนาะพี่แอ๊ดเนาะ แบบงาม สวยงามเลย เบิ่งครีบลาว มัดโยงลงไปทางล่างเลย ตอนนี้พี่แอ๊ดก็กำลังเช็ค B2 เพิ่นอยู่ ลำใหม่ โอ้ พี่แอ๊ดกำลังแก้ไข B2 อยู่ทางนั้น ตัวนี้แบบงามเลยลำนี่ โอ้ย พร้อมบิน พร้อมรบ ลำนี่คือสิบ่หักเนาะพี่แอ๊ดเนาะ เฮ็ดแข็งกว่าเก่าอยู่เนาะ ลำก่อนน่ะเจอลมแฮงไว้มื้อน่ะหักเลย รอบนี้เพิ่นเฮ็ดใหญ่เฮ็ดแข็งครับอัน มื้อนั้นไปเทสน่ะลมแฮงๆ มีคนขับขึ้นมาข้างหลังอีก มีครีบหลังครบเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าวเครื่องบิน B2 พี่แอ๊ดเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ เบิ่งพี่น้อง B2 แบบงาม ตอนนี้กำลังแก้ไขปีกบ่พี่แอ๊ด
ครับ มันแก้ไขปีกจักหน่อย
เออ ต้องวัดสัดส่วนบาลานซ์เนาะ เบิ่งพี่น้องความงาม นี่ล่ะว่าวเครื่องบิน B2 พี่แอ๊ดว่าสิหาถุงดำเนาะพี่แอ๊ดเนาะ มาคลุมอีกเนาะ
เออ แม่น
แฮงสิคือแฮงละบาด
ถุงดำมาคลุมหลังมัน
คลุมหลังนี่แฮงคือละบาด นี่ตอนนี้กำลังตาบแล้วพี่น้อง กำลังแก้ไขปีก ให้มันบาลานซ์ที่สุดว่าซั่น คันมีลมมื้อแลงก็สิเทสโชว์ให้เบิ่งเลย
ให้มันได้ศูนย์มากที่สุดนี่จัง
พู้นลำแรกพี่แอ๊ดนี่ต้นแบบพี่แอ๊ดพู้นลำแรก ตอนนี้ติดเรียบร้อยแล้ว พร้อมเทส คันมีลมเนาะพี่แอ๊ดเนาะ
มีลมไปเทสเลย
เพราะว่าเข้าเพิ่นก็เฮ็ดแหละ
ผมมาแก้ไขปีกนิดหน่อย
แก้ไขปีก
เพิ่มสารเพื่อสัญญาณสิจับบ่ได้
เนาะ ใส่สารเพื่อหลีกเลี่ยงสัญญาณ
เพื่อหลีกเลี่ยงจับสัญญาณ
โอ้
สิส่งตัวนี้ล่ะไปเขมรนี่
จะไปขู่ว่าติ
เออ
โอ้ เอาเบิ่ง เจอ B2 พี่แอ๊ดเข้าไปนี่ โอ้ เบิ่งด้านหลังบัดนี้ นี่บ่พี่แอ๊ดด้านหลังมัน
ติดดาว
โอ้ ติดดาวพร้อม โอ้ ติดดาวของสหรัฐเลย อาติโถ เบิ่งพี่น้อง B2 คือบ่คือ ถ้าเบิ่งเอาโลดนะพี่น้อง บ่คือปานใด รอเบิ่งครับผม ว่าสิขึ้นบ่ โอ้ ต้องถูมันบ่พี่แอ๊ด
เช็ดคราบปูนออก
เช็ดคราบปูน แล้วก็เฮ็ดให้กระดาษมันตึงขึ้นเนาะ
ลงน้ำมันเคลือบเงา
เคลือบน้ำมัน
เพื่อสะท้อนแสงเรดาร์จับเด้
เออ ให้เรดาร์จับบ่ได้
เออ
ปาดพุ้น เก็บรายละเอียดทุกเม็ด
ก็ต้องเป็นสูตรหมากกะแลง
<laughs> ผ้าก็ต้องสั่งผ้าพิเศษมาเลย โอ้ เพื่อหลีกเลี่ยงสัญญาณเนาะ โอ้ พี่แอ๊ด ไอเดียพี่แอ๊ด
เรียบร้อย สี่ดาวนายพลบ่ได้
เออ ถ้ารูปบาดแล้วก็เทส